สวัสดีค่ะ ไมค์ค่ะ วันนี้ก็วันหยุดเนาะของวันเสาร์วันหยุดนั่นเอง แล้วก็วันนี้โชคดีที่อากาศเย็นสบายมากๆ เพราะว่าฝนตกแล้วก็ไม่ร้อน ก็เลยระหว่างวันหยุดก็ ก่อนจะออกไปข้างนอกนะคะ ก็จะมามาร์คเท้าให้ ซึ่งตอนนี้เท้าเน่ามากๆเลยนะคะ ก็เลยจะมามาร์คก็เลยถือโอกาสว่าเออแนะนำเลยทีเดียวเนาะว่าใช้ตัวไหนมาร์คตัวนี้เอง อุ้ยฟ้าร้องเสียงดังมาก ตัวนี้ค่ะ Good Foot Care Mask ค่ะ ตัวนี้มาจะใช้ไว้มาร์คเท้า ในหนึ่งกล่องนะคะ จะเป็นซองๆแบบนี้ห้าซอง ห้าคู่นั่นเอง มาร์คอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก มาร์คทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เท้าเราก็จะนุ่มชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็อะไรที่บางทีแบบเท้าแตกหรืออะไรเงี้ย มันก็จะช่วยค่อยๆฟื้นฟูแบบสภาพให้สภาพเท้าเราเนี่ยเนียนนุ่มเหมือนเดิมเนาะ หลายคนเวลาใส่ส้นสูงถ้าเท้าไม่สวย เวลาคนมองเท้าก็จะแบบ ค่อนข้างแบบอึดอัดนิดนึงนะคะ ก็เลยจะมาแนะนำกัน อ่า นี่ในหนึ่งซองแกะมาแล้ว นี่หนึ่งซองก็จะเป็นแบบนี้ เราก็ต้องฉีกเขาจะมีรอยปะให้นะคะ เราก็ฉีกออก ฉีกออกนี้ อ่า แล้วเดี๋ยวมาร์กแล้วให้ดูค่ะ ต่อเลยนี่มาร์กเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาร์กทิ้งไว้อย่างนี้ นี่ อันนี้นี่เอง ข้างในเขาก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ มาร์กมาร์กอย่างเงี้ย เนี่ย เป็นน้ำยามาร์กข้างใน เห็นไหม เราก็ทิ้งไว้ นี่ แค่นี้เอง แล้วก็อ่านหนังสือดูการ์ตูนนอนดูทีวีหรืออะไรก็ได้ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที โดยที่ไม่ต้องล้างออกนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะ แนะนำเลยกับตัวนี้ Good Foot Care Mask นั่นเองจ้ะ ไปแล้วนะ แนะนำพอประมาณ บ๊ายบายค่ะ